ก๋วยเตี๋ยวยังมีชายสี่แต่ถ้าขับสี่ต้องคันนี้เลยครับ
ขึ้นเหนือล่องใต้อย่าพลาดคันนี้นะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR อีกครั้งนะครับวันนี้มาพบกับผมเบสและ
น็อต DCAR ครับ
วันนี้เรามาขายอีกแล้ววันนี้เรามาพบกับ
Fortuner ครับคันนี้เป็น Fortuner ปี 10 ผมจะเริ่มจากข้างหน้านะครับตัวไฟหน้านี่จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เขาเรียกกันว่า
ครับผม
Fortuner น่ารัก
หน้ายักษ์
อ๋อหน้ายักษ์นะคันนี้ยังมีไฟตัดหมอกครับที่พิเศษกว่านั้นคือนี่ครับเป็นชุดสเกิร์ต
ทำไมอ่ะ
TRD และเป็น TRD แท้นะครับ
คือคันนี้ไม่ใช่เป็น Fortuner ตัวธรรมดาแล้วเอาชุดแต่ง TRD มาใส่
ครับ
คันนี้เป็น TRD แท้ๆจากศูนย์คันนี้มากับล้อ TRD พร้อมยางโยโกใหม่กิ๊บกิ๊บต้องขอบอกเลยคันนี้เครื่อง
โอ้ย
3,000 ขับ
โอ้ย
4 full time
full time
ปลายฝนต้นหนาว
โอ้ยเฟี้ยวเลยอะ
ยางแบบนี้ล้อแบบนี้รออะไรล่ะครับ
จัดทริปไปยาวเลย
ยาวๆคือล่องเที่ยวได้สบายอ่ะจะเหนือหรือล่องใต้
ล่องใต้
ได้หมดไปดูด้านหลังกันไป
ได้ครับแล้วก็มาถึงทางด้านหลังครับคันนี้ก็อย่างที่บอกหูยสวยมากคันนี้ผมชอบมากเลยนะ
ครับ สวยอ่ะ
มาพร้อมกับไฟท้ายขาวแดง
ขาวแดง
ขาวแดงตื้อๆเลย
เรียกอย่างนี้เลย
โอเค
ขาวแดงก็คือยังไม่เป็นไฟท้ายแชมป์ไฟท้ายแชมป์ก็จะเป็นใสๆอันนี้เรียกว่าขาวแดง
ครับ ใช่ ครับผม ขาวแดงแล้วกันเอา
อันนี้เขาเรียกกัน
เราแล้วเราก็เรียกด้วยเราเรียกตามเขาและยังไม่เท่านั้นครับคันนี้ยังมีเป็นสปอยเลอร์เป็นของชุด
ครับ
TRD Sport Revo
TRD ใช่แล้วครับผมยังไม่หมด
โอ้ยเนี่ยดูดิมัน TRD แท้แบบ
ก็มันเป็น มันตกแต่งมันสวย
ดูดิ ดูข้างหลัง
คือ Fortuner เนี่ยไม่รู้ยังไงแต่ผมมาตั้งแต่ชอบ Fortuner นะก็ตัวนี้แหละหน้ายักษ์เนี่ยแหละ
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวถ้าเราบอกราคานะผมว่าคันนี้ไปไวแน่ๆใช่ครับ
แล้วยิ่งช่วงนี้อย่างที่บอกปลายฝนต้นหนาวกระแสเที่ยวดูหมอก
ใช่
ประเทศเปิดแล้วซะด้วย
อุ้ยลุงก็จัดให้แล้ว
รออะไรพาไปชมข้างในกันหน่อยดีกว่าเปิดท้ายมานี่ครับ
ได้ครับ
Fortuner ก็จะเป็นเบาะพับถ้าเอาลงก็
จะคล้ายๆฟีดเลยเวลาเอาลง
ใช่ครับ ยกขึ้น เป็นรถ7ที่นั่ง
ครับผม
เวลาพับเบาะก็เหมือนฟีดเลย
ใช่
ถ้าเราไม่ใช้ตรงนี้เราพับขึ้นก็สามารถเก็บสัมภาระ
ครับผม
จะเป็นเต็นท์จะเป็นเตียงจะเป็นตู้
ใช่จะเป็นยงเป็นหญิงอะไรก็แล้วแต่แอบได้หมด
เดี๋ยว คนอีกด้านหลังเลยเหรอ
<laughs> ขอ ก็เผื่อเมียเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาไปเต็มๆซุกไว้เพราะนั้นเขาเรียกว่าอเนกประสงค์
ใช่ครับ ซุกไว้ ใช่ครับ
เรื่องของการชน
ไม่มีแน่นอนครับน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คเดิมตลอด
สวยครับตรงนี้คือสวยตรงนี้ไม่เคยทำสีนะครับคือเป็นพื้นเดิมผิวเดิมเลย
อยากจะบอกราคามากเลยอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นๆสิใจเย็นๆไปก่อนจะบอกราคาพาไปดูภายในก่อนว่ารถปี 2010 เป็นแบบไหน
ครับผม
ไป
เอาละครับเดี๋ยวมากับเจ้าภายในคันนี้ดีกว่าครับอ่ะ
ครับผม
คันนี้ภายในเป็นไงบ้างครับพี่เบส
คันนี้ก็ต้องบอกว่าภายในนี่สวยเก็บงานให้เรียบร้อยครับเบาะเป็นหนังปรับไฟฟ้า
โอ้ย
พวงมาลัย multifunction
ครับ
มี cruise control นะครับ คันนี้จะเป็นวิทยุ 2 ดินแล้ว สามารถเชื่อมบลูทูธได้ แอร์เป็นแบบดิจิตอล
ครับผม
แล้ว Fortuner ก็คือจะมีแอร์หลังแล้ว คนนั่งหลังไม่ต้องห่วง เย็นสบายเย็นฉ่ำถึงใจแน่นอน
ครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้
ใช่
เครื่อง 3,000 ขับ 4 full time ก็จะมีเกียร์ขับ 4 แล้วก็เกียร์ออโต้ด้านนี้ สภาพภายในไม่มีโทรมพวงมาลัยไม่มีลอกปุ่มไม่มีแบบตัวหนังสือหาย
มันเป็นรถที่ครบอะเอาถ้าพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ โอเค คันนี้ให้ทายรถปี 2010 ไมล์น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ รถประมาณ 10 ปี 11 ปี
ผมว่าน่าจะโอ้โห10 ปีน่าจะมีเกือบ200,000นะพี่
ถ้าใช้ธรรมดาก็ 200,000 ต้องมี
ถ้าใช้ ใช่ครับตกอะปีละ20,000
นี่คือแบบไม่ค่อยใช้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ผิดครับ คันนี้เพียง 110,000 เท่านั้น นั่นแน่เป็นไง ถือว่าใช้น้อยมาก ก็รวมๆภายในคันนี้ผม 9 เต็ม 10 เลยอะ
9 เต็ม 10แล้วกันครับผม
ผมชอบมาก เดี๋ยวพาไปดูฝาโปร่งดีกว่า
ได้ครับ
ใต้ห้องเครื่องว่ามีชนไหม
โอเคครับ
โอเคไปครับผม
เอาละครับก็มาถึงภายใต้ฝากระโปรงแล้วนะครับอย่างที่บอกครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับพี่
ครับ
ก็จะเป็นตัวเครื่อง 3,000 ขับ 4 full time การชนอะไรไม่มีแน่นอนครับน็อตไม่มีขยับครับคานเดิมตัวเลขยังอยู่ครบ
มีตัวเลขต่อไม่มีการโป๊ทำสีแน่นอนนะครับ
ชัดด้วยชัดเจนเลย
ก็คือบางๆเลยคันนี้ปี 10 สวยๆ
ใช่ครับ
เครื่อง
โอ้ยจะได้บอกราคาแล้วนะ
3,000ขับ 4 ใกล้แล้วใกล้แล้ว เกียร์ดีแท้ เป็นไงทั้งคัน
ทั้งคันนะเป็นชุดเกียร์ดีทั้งคันนะครับ
บอกไปเลยไหนๆก็อยากบอกมานานแล้ว เสนอขายอยู่เพียง
589,000 บาทครับ
589,000 บาท
ไม่แพงนะ
ตัวจริงนี่สวยแบบแทบอยากจะซื้อไปใช้เอง
หยาดเยิ้มอะครับ จริงๆครับถ้าไม่ติดก็มีรถนะ
นี่อยู่ไง คือนี่แบบเสียดายหรือว่าอยากจะโชว์ว่ามีรถ
ไว้ใจก็พูดไปกันได้ <laughs> ไม่มีอะไรพูด
ย้ำกันอีกทีครับ เสนอราคาอยู่เพียง 589,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์
ฟรีดาวครับจัดได้เต็ม
จะได้เต็มใช้เงินออกรถนิดหน่อยเรามาคุยกันนะครับผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่
นิดหน่อยครับ เดือนละ 13,000 ครับอันนี้แต่ว่าจะผ่อนได้แค่5
ประมาณเดือนละ 13,000
ปีนะครับ
60 งวดนั่นเองนะครับ
ครับผมก็ถือว่าหมดเร็ว
หมดเร็ว
โอ้โหเฟี้ยวเลย
แต่ผมบอกเลยนะ อย่าช้านะคันนี้
ใช่ครับช้าเพราะว่าถ้าคุณช้ามันก็คุณจะได้เป็นแต่คนดูใช่ป่ะ
สวย ดูเขาขับออกไปแต่คันนี้สวยจริง
ใช่
ช้าไม่ได้เชื่อผม
ใช่ครับเหมือนสโลแกนเราแล้วนะความไวเป็นเรื่องของ
ผักกาด
ใช่ผักกาดกินกับต้มจืดอะไรของพี่วะ
ปีศาจ
โอเคครับ
ความไวต้องเป็นเรื่องของ
ปีศาจครับ
ครับผมก็คันนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยแต่หลังจากคลิปออนก็น่าจะมีรูปถ่ายแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าอยากเห็นรูปคันนี้หรือคันไหนก็ตามก็ขอฝากกดเข้าไปดูในเพจของเราใน Facebook ดีคาของเราด้านนี้เลยครับ
ครับผม
แล้วก็ดูคลิปวิดีโอการรีวิวเป็นคลิปวิดีโอล้วนๆเลยก็จะมี YouTube
ใช่ครับ
Channel ด้านนี้ครับ แล้วก็จะมีเบื้องหลังคลิปตลกๆฉากหลุดๆที่
ครับ
TikTok เหมือนกันด้านนี้ครับ โอเคครับถ้าอยากซื้อคันนี้กับน็อต
ครับผมน็อตนะครับเบอร์โทรครับ063ครับ4848488ครับน็อตครับผม
ครับหรือผมครับเบสครับ 0968686668 ครับผม
หรือถ้าไม่ชอบขี้หน้าเราอะ
ชักรำคาญแล้วพูดอะไรเยอะแยะ
แต่ว่าก็อยากได้รถคันนี้แต่ไม่ชอบขี้หน้าเราก็ไม่ต้อง เอาไม่ได้เรายังมีเซลล์เรายังมีเซลล์สองคน
เอาไม่ได้เนาะ เราเป็นเซลล์เรายังมีเซลล์อยู่อีกนะครับก็ติดตามเบอร์เซลล์ทั้ง4คน
ครับผม
ด้านนี้ ครับผมวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับ
พี่เบสมีคำคมจะมาบอกครับ พี่เบสโชว์ดักก่อนเลยโดนอยู่ตลอดพี่เบสครับผม
ดักเลยเหรอ ไม่เอารู้ทันแล้วก่อนจากกันไปก็จากกันไปแค่เท่านี้
ก็จากกันไปแค่นี้แหละครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้จะเอากูอีกแล้ว
มานิดหน่อยสาส่งให้
โอ้ โอ้จะให้ยืนอีก15 นาทีอีกแล้ว